ตอนนั้นก็เกิดรัฐประหารและภรรยาผมเนี่ยมี ลูกค้าญี่ปุ่นเยอะลูกค้ารัสเซียเยอะลูกค้าออกหมดเลยหน้ามัน30
อืม
ล้าน35 ล้านที่เป็นหนี้เนาะพอเป็นเงินหลักหลายสิบล้านเนี่ยเราก็รู้เลยว่าขยันอย่างเดียวไม่ช่วยอะไร เราต้องคิดใหม่ทำใหม่นะครับ
ยินดีต้อนรับพี่คิมเข้าสู่ช่องลับตังค์นะครับรายการที่เรามาคุยกันวันนี้ก็คือลับดาวรับล้านรายการที่เราจะมาคุยกันเจาะลึกถึงเรื่องล้านแรกของแต่ละคนว่ามายังไงวันนี้เราไม่สนใจว่าคุณจะมีกี่ร้อยกี่พันล้านละเราอยากรู้ว่าณวันที่มันแตะล้านแรกมันมายังไงนะครับยินดีต้อนรับพี่คิมเข้าสู่รายการนะครับสวัสดีครับพี่คิมสวัสดีทุกคนนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ
พี่คิมครับผมถามพี่คิมอย่างนี้ด้วยพี่คิมสัมภาษณ์ หลายคนมาละ
อืม
นะหลายคนเคยดูคลิปของผมเนี่ยครั้งแรกสุดก็คือไปออกช่องพี่คิมก่อนที่ผมจะมีช่องหนึ่งนะตอนนั้นพี่คิมสัมภาษณ์ล้านแรกของผมวิธีหาเงินล้าน
ครับ อืม ครับ
แล้วพี่คิมก็ไปสัมภาษณ์หลายคนมากว่าล้านแรกหายังไงวันนี้ผมขอเป็นคนถามพี่คิมบ้างพี่คิมล้านแรกอายุเท่าไหร่
อ๋อ เออพูดยากอ่ะประมาณสัก27 28มั้ง
จริงเหรอนั่นคือ 27 28 ได้ล้านแรก
เออ เออ ที่จริงดีมากเลยนะครับโน้ตพอดีเวลาที่เราไปฟังพวก inspiration แบบว่าในคลิปต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเจ้าสัวที่หลายหลายท่านก็แบบมีพันล้านมีหมื่นล้านอยู่แล้วเนี่ยบางครั้งคำแนะนำของแต่ละคนเราก็สงสัยว่าเฮ้ยกูจะทำตามยังไงวะอย่างเช่น
อืม อืม
คุณต้องคิดยังไงอ๋อขยายสาขาจ้างคนเก่ง เห็นไหมต้องจ้างคนเก่งถูกไหมถูกนะ
ถูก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 ใช่ใช่ ใช่ถ้ามี100
ทำเป็นระบบใช่ไหมฮะ
ล้านผมทำตามได้อยู่
อะไรอย่างเงี้ยมีธรรมาภิบาลบลาบลาบลานะครับแต่ว่าคนรุ่นใหม่หรือคนที่เริ่มจากศูนย์เนี่ยอยู่ดีๆจะไปหาคนเก่งกูจะหาที่ไหน
อืม
ถูกไหมฮะมันก็คงจะต้องที่ไม่ใช่ต่างกันดังนั้นผมคิดว่าการสร้างร้านแรกเนี่ยนะครับไม่เหมือนกับ10ล้านหรือพันล้านหรือร้อยล้านเลย
อืม
มันต้องเริ่มจากอะไรอันนี้ผมอาจแชร์ในมุมมองของส่วนตัวนะ
ได้เลย
ส่วนตัวผมสร้างร้านแรกตอนประมาณสมัย20กว่าๆนะจำไม่ค่อยได้แน่ๆนะครับแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้สร้างในเส้นทางที่ปกติ ในมุมของคนอาจจะถือว่าสร้างร้านแรก
อืม
ก็หาได้100,000 10 เดือนก็ล้านนึงละอันนี้คือ
อืม
มุมมองของคนทั่วไปแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับการสร้างร้านแรกหรือการเติบโตด้านธุรกิจหรือการทำงานเนี่ยมันจะเป็นเหมือนไม้ฮอกกี้มันจะเป็นเหมือนแบบว่า
อืมอืม
เขาเรียกว่าอะไรนะมันค่อยๆราบเรียบอะแล้วค่อยๆขึ้น J curve ใช่ไหมค่อยๆขึ้นไปนะครับดังนั้นเนี่ยช่วงที่เป็นช่วงที่ราบเรียบหรือช่วงที่มันไม่ขึ้นเนี่ยแต่ว่าเราต้องบำเพ็ญอะไรบางอย่างสะสมประสบการณ์บางอย่างหรือว่าข้อมูลอย่างแต่ผลลัพธ์อาจจะไม่ได้นะครับแต่พอจุดหนึ่งเนี่ยมันขึ้นเลยนั้นร้านแรกอาจจะไม่ใช่แบบว่า
อ่า
100,000 100,000 100,000 10 เดือนได้1 ล้านอาจจะแบบว่าติดลบติดลบได้ 11,000 2,000 จนรูปล้านเลย มันจะแน่นตามประมาณนั้นแต่คนส่วนใหญ่อดทนไม่ได้ในช่วงที่แบบกำลังครุขระล้มลุกคลุกคลานตอนนี้ก็จะล้มเลิกไปก่อนเพราะมันได้ไม่คุ้มนั่นเอง
อืม โอเค โอเค โอเคก็คือพี่คิมบอกว่ามันเป็น ไม้ฮอกกี้ของพี่คิมคือเป็นกราฟ
อ่า
คือช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะอยู่แถว0 1 2แถวๆเนี้ย
หนึ่งติดลบเลยลงมา
เออแล้วก็พุ่งขึ้นไปเลยอาจจะเป็นแสนเป็นล้านตรงนั้น
พุ่งเลยใช่ใช่ ใช่ครับ
บางคนทนกับตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ของพี่คิมคืออะไรฮะ
ผมเนี่ยได้ทำงานตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัย ข้อดีของผมคือผมเป็นวิศวะคอมนะวิศวะคอมแล้วก็จะมีแบบลองเล่นเว็บนู่นเว็บนี่เห็นช่องทางการทำงานเยอะ
อ่าฮะ เออ อืม
เพราะว่าอาชีพเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะมีแบบว่ารับเปิดบอท Ragnarok แลกเถื่อน
อืม
หรือแม้กระทั่งพวกแบบทำพวกให้เช่าพื้นที่ในการอัปโหลดดาวน์โหลดอะไรเงี้ยเราจะเห็นโมเดลรายได้มาประมาณนึงนะรวมถึงค่าโฆษณาด้วยถูกไหมฮะ
อืม ถ้าใครทันเนี่ยก็น่าจะรู้อายุกันประมาณหนึ่ง
ใช่ครับใช่เว็บบิดโหลดบิดหรือว่าเว็บบอร์ดที่มีค่าโฆษณาที่มีแบบว่าเอ้ย
เออ
banner ถูกไหมมีคนเข้าก็ได้ banner เราก็เห็นมุมมองการสร้างรายได้มาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ช่วงแรกๆเนี่ยต้องบอกว่าทำแล้วก็เจ๊ง
Turn it off.
ไฟล์พังมั่งเซิร์ฟเวอร์พังมั่งเขียนโปรแกรมลบไม่เป็นจัดการไฟล์ไม่เป็นอะไรเงี้ยครับก็ต้องไปหารู้หาเรียน
อืม
ผมชอบคำหนึ่งของคุณอีลอน มัสก์ที่บอกว่าถ้าวันนี้เนี่ยเราจะทำการสร้างรถอะเราไม่ควรจะเรียนว่าล้อคืออะไรพวงมาลัยคืออะไร แต่เราควรให้เด็กอะไปสร้างรถเลย แล้วก็รู้ว่าเอ้ยตอนนี้มันขาดล้อนี่หว่าแล้วค่อยไปเอาล้อเอาไขควงมาไขอะคือมัน
อืม อืมมันคือวิธีของการศึกษาเออ
ใช่ นั้นผมก็บอกว่าในสมัยที่ผมเรียนอยู่ปีหนึ่งเนี่ยผมไม่ได้รู้ธุรกิจแน่นอน แล้วผมก็ไม่ได้เข้าใจแอปพลิเคชันการสร้างแอปอะไรด้วย ตอนนั้นเนี่ยผมอะไปซื้อ ใช้สคริปต์ฟรี ก็คือถ้าแบบในเน็ตจะรู้ว่าโหลดสคริปต์ฟรีมาดูดมาแก้ไขแล้วก็ทำเลยทำธุรกิจเลย
อืม อืม
ปกติมันต้องไม่ได้แน่นอนถูกไหมฮะคุณต้องทำเป็นคุณต้องแก้ไขเป็นผมปีหนึ่งยังเขียนไม่เป็นยังทำได้เลย
อืม
แปลว่า ผู้ประกอบการเนี่ยถ้าเราจะโตจากเป็นฐานผู้ประกอบการนะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญกว่าความรู้หรือว่าเงินเนี่ยมันคือจิตใจของผู้ประกอบการมันต้องเราต้องกล้าก่อน แต่ความกล้าตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้สำเร็จหรอกมันต้องล้มลุกคลุกคลาน
อืม
แต่ว่าทุกครั้งที่คุณล้มเนี่ยล้มไปเนี่ยนะครับเราจะขึ้นมาพร้อมกับองค์ความรู้ใหม่ ขึ้นมาพร้อมเอ้ากูไม่ทำแบบนี้อีกแล้วอันนี้กูไม่พลาดตรงนี้ว่ะกูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วก็เลยเติบโตขึ้นมานะครับตอนที่ผมแบบเริ่มมีเงินเยอะจริงๆเนี่ยคือผมเริ่มขายเขียนโปรแกรมขายแล้วก็ได้แบบหลักหลายหมื่นเกือบถึงแสนอะไรเงี้ยนะครับจุดที่ก้าวโดดจริงๆคือ ตอนที่ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับ
อืม
ซึ่งอสังหาริมทรัพย์เนี่ย มันอาจจะไม่เหมือนกับที่คนคิดนะก็คือเรากู้เยอะเรากู้มาหลายสิบล้านเลยนะครับก็จะเรียกว่ามีเงินล้านไหมก็ใช่เพราะว่ากู้อะ
มีหนี้มามีหนี้เป็นล้านอยู่เออมีหนี้เป็นล้าน
มีหนี้ด้วยใช่ก็มีหนี้หลายสิบล้าน แล้วเงินสดที่ cash ออกมาเนี่ยก็จะมีหลายล้านอยู่เหมือนกันนะครับนั้นถ้าบอกหาเงินล้านยังไงเนี่ยกู้เงินล้าน
อ่า
เห็นไหม
ก็เป็นได้
แต่ว่าเห็นไหมภาพมันจะไม่ค่อยเหมือนกับคนทั่วไปว่าอ๋อค่อยๆหาทีละแสนแสนแสนเนี่ยแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาแปลกๆแบบนี้นะครับสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเราทำธุรกิจอะไรแล้วได้ผลตอบแทนมาเป็นยังไงและความเสี่ยงของเราเนี่ย
อืม
ดูหน้าตาแบบไหนบ้าง ถ้ากู้มาก็มีความเสี่ยงเรื่องของการเงินนะครับแต่เราฝีมือเราเก่งขึ้นจริงหรือเปล่า
อืม อืม
ส่วนตัวผมคำแนะนำสำหรับน้องๆมือใหม่อันดับแรกเลยนะ อย่างแรกก็คือคุณต้องทนในช่วงเวลาที่ตรากตรำให้ได้ ตอนแรกๆเนี่ยเขามีคำพูดว่าถ้าเราลงทุนลงแรงไป10เนี่ยเราจะได้กลับมาแค่ 1นะครับตอนต่อไป
อืม
ลงแรง10ได้กลับมา10ละเริ่มคุ้มแต่ว่าก็จวนเจียนจวนเจียน
งั้นถามพี่คิมหน่อยตรงนั้นในช่วงแรกๆ
อืม
ไอ้ลงทุนเนี่ยที่ว่าเป็นการกู้คอนโดนะกู้อสังหาในช่วงแรกๆก่อนที่มันจะแตะตรงล้านหนึ่งเนี่ย
อืมใช่ ครับ
ตอนนั้นทำไมถึงได้กระโดดเข้ามาอสังหาดีกว่า
ตอนนั้นเนี่ยเริ่มจากว่าผมได้ไปอ่านหนังสือนิตยสารญี่ปุ่นอันนึง
อืม
หนังสือเขาบอกว่าโรงแรมที่เก่าที่สุดในโลกเลยอยู่ที่ญี่ปุ่นนะ อายุ 1,300 ปี
อ๋อเหรอ
เป็นโรงแรมที่ส่งมากกว่า 60 กว่ารุ่นแล้วมั้งประมาณนั้นนะครับแล้วผมก็เฮ้ย แต่ถ้าจะทำไอทีมาก่อนผมเป็นเด็กคอมนะ แม่งเปลี่ยนไวมากเมื่อก่อนผมเขียนโปรแกรม PHP เป็นแบบเขียนโปรแกรม
อืม
เว็บไซต์ตอนหลังก็เริ่มมี Python เริ่มมีโปรแกรม Go มีอะไรไม่รู้อะแล้วมี library ใหม่ๆเฟี้ยวๆรวมถึง iOS ด้วยตอนนั้นมีคนเริ่มเขียนในมือถือแล้วพอเริ่มมีภาษาใหม่ๆเรารู้สึกว่าไม่มั่นคงแล้วอาจจะหากลับด้านเลยเฮ้ยแล้วธุรกิจอะไรที่มั่นคงวะ
อืม
แล้วก็มองไม่กี่ตัวเห็นคนรวยลงทุนหุ้นคนรวยลงทุนอสังหาอสังหาได้เป็นหนึ่งในนั้นแล้วพอดีเจอในหนังสือได้พอดีโอ้โห1,300 ปีอ่ะมันยังอยู่เลยเว้ย อนาคต 10 ปี20
อ๋อ
ปีก็คงยังอยู่แล้วมั้งหรือว่าในอนาคตเรารู้สึกว่าคนไม่อยู่บ้านเราก็นึกไม่ออกเลยนะเราก็ว่าอสังหาเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ดีและเป็นเกมที่คนรวยเขาเล่นกัน
อืม อันนี้คือจุดเริ่มต้นที่มาลงตลาดอสังหา
ใช่ใช่
เออ
สิ่งหนึ่งที่ Amazing คือว่าคนรวยทุกคนมีอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตามมันต้องมีอสังหา หรือถ้าเรามองเรื่องของเศรษฐีเนี่ยนะครับก็จะมีที่ดินเก็บเอาไว้ไม่มากก็น้อยนะครับและ
อืม โอเค โอเค
อสังหาเป็นการลงทุนเดียวที่สามารถที่จะใช้ leverage หรือใช้เงินกู้จากทางแบงก์ได้
อืม
มีคำพูดแซวหนึ่งเขาบอกว่าถ้าวันนี้เนี่ยเราเนี่ยขอกู้แบงก์เพื่อซื้อหุ้น แบงก์ก็จะบอกว่าน้องมาทางไหนครับกลับไปทางนั้นเลยถูกไหมฮะแต่อสังหาเนี่ยอ้าวคุยกันได้ถูกไหมซื้อบ้านเอ๊ะได้เลยคุยได้เลยทั้งที่เราก็แบบมีแค่เงินเดือน
เออ
ก็สามารถที่จะกู้ซื้ออสังหาเป็นหลักล้านได้โดยที่แบงก์ก็โอเคด้วย
อืม อืม ขยาย ขยายคำว่า leverage leverage เนี่ยถ้าแปลมันก็คือเป็นคานงัดนะเหมือนไม้กระดกอ่ะ
ครับ อืม
คือเราออกแรงแค่นี้แต่ว่ามันก็สามารถงัดไปได้ไกลกว่านั้นอย่างเช่นที่พี่คิมบอกก็คืออาจจะมีเงินเดือนหลักหมื่น
ใช่ใช่ ใช่ อืม
แต่ว่ากู้ของได้เป็นล้าน ถูกไหมซึ่งบางทีเราบอกว่าการลงทุนเนี่ยสมมติผมพูดง่ายๆนะลงทุนตอบแทน
ใช่
10%
อืม
เงินเดือนหลักหมื่นตอบแทน 10%สมมติได้10เลยมันคือ ได้1,000ถูกปะ 10,000 งอกอีก10ได้1,000นะ
ใช่ใช่ใช่ อืมอืม
แต่ถ้าสมมติเงินเดือนหมื่น
อืม
ไปกู้ได้ล้าน 10%ของล้านอ่ะ
อืม
มันคือ100,000นะอันนี้คุณพอเข้าใจคำว่า
ใช่
leverage นะอ่ะต่อเลยพี่คิม
ใช่ครับ ในสังหารครับเนี่ยผมชอบเรียกว่าเหมือนการขยายร่างเราเคยดู The Avenger ไหม
อ่า
ตัวยักษ์สีเขียวฮอกฮอกฮอกเขาเรียกว่าฮอกใช่ไหมเออมันเหมือนเราขยายร่าง
อ่าโอเคโอเค อือฮึ
พอเราขยายร่างปุ๊บเราก็จะมีพลังที่เยอะขึ้น
อืม
สมมติเราเป็นตัวเล็กๆเนี่ยผอมแห้งแรงน้อยแล้วก็ต่อยตีเบาๆถูกไหมฮะแต่พอขยายร่างปุ๊บ ต่อยแรงต่อยแรง
อืม
You dull creature! And I will not be bullied by
ในมุมธุรกิจก็เหมือนกันพอเราขยายร่างเนี่ยนะครับเรามีเงินเขาเรียกว่าเยอะขึ้นก็ทำตักตวงโอกาสได้มากขึ้นด้วยปกติเราอาจจะหาคนซื้ออสังหาไม่ได้หรอกหรือว่าราคาเนี่ยเราคงซื้อไม่ไหวหรอกแต่พอเราใช้ leverage หรือพลังทวีตรงนี้นะครับก็สามารถซื้ออสังหาได้พอซื้อหาอันใหญ่ได้ก็สามารถให้ค่าเช่าที่เยอะได้หรือตักตวงคนเช่าได้เห็นไหมมันก็เริ่มเป็นมุมมองในขยายร่างแต่ว่าการใช้พลังทวีเนี่ยก็จะมีข้อเสียก็คือเรื่องของดอกเบี้ยไม่รู้เรียกข้อเสียหรือเปล่าแต่ว่าเป็นสิ่งที่เป็นคอสที่ตามมา
อืม อืม
ถ้าเราบริหารได้มากกว่านั่นก็จะดีถ้าเรารู้ว่าการขยายร่างของเรามีต้นทุนเรื่องของดอกเบี้ยเท่านี้แต่เรามาตักตวงโอกาสได้มากเท่านี้
อืม อืม
มาวัดกันแล้วเฮ้ยเหลือมากกว่าว่ะ อันนี้อาจจะเป็นโมเดลหนึ่งในการทำเงินก็ได้
โอเค อืม ก็คือสมมติเรากู้บ้านใช่ไหมกู้คอนโดดอกเบี้ยอาจจะได้3%
ครับ
แต่ว่าที่ต้องจ่ายแบงค์นะแต่ว่าเราอาจจะทำกำไรได้สัก10%มันก็ยังเหลือส่วนต่างอยู่7ประมาณนี้
ต้องสิ ใช่มันมีสองต่างมันมีสองแบบหนึ่งคือค่าเช่ากับสองคือ
อ่าฮะ อืม
capital gain
อ่า
หลายคนก็จะไปดูเรื่องของค่าเช่าก่อนเช่นค่าเช่าประมาณ 5-6% เฮ้ยแม่งพอๆกับผ่องเบี้ยแบงค์เลยว่ะอาจจะเจ้าๆแต่ว่าเราไม่รู้ว่า capital gain หรือราคาเติบโตของสังหาเนี่ยเฉลี่ยประมาณ 5% 6 หรือบางอัน 10% เนี่ยก็เป็นกำไรเหมือนกันแต่ยังไม่เห็นสมมตินกซื้อบ้านหลังหนึ่ง10 ล้านใช่ไหม
อืม
ก็ค่าเช่าก็พอจ่ายไว้10 ปีไม่เหลือตังค์เลยว่ะแบบสมมตินะ
อืมอืม
ก็จ่ายทุกเดือนจนแบบก็สูสีค่าเช่าไม่เหลือตังค์เลยอสังหาไม่เห็นดีเลย10 ปียังไม่ได้ตังค์เลย พอไปขายเท่านั้นแหละโอ้โหเพียบเลย
อืมอันนั้นคือ capital gain
ใช่เพราะว่าหนึ่งคือราคาที่เติบโตขึ้นสองคือไอ้ที่เราจ่ายไปนั่นแหละมันโปะเงินต้นด้วย
นะฮะ อืม
เช่นนู้น10 ล้าน นี่อาจจะเหลือแค่ประมาณ5 ล้านแต่ราคาเนี่ยอาจไป15 ล้านแล้วเราได้ส่วนต่างมา10 ล้านก็ได้ทั้งที่เราแบบว่า10 ปีเนี่ยส่งไปไม่เห็นเงินเลยนะ
อืม
แต่ก็เกิดส่วนต่างตรงนั้นได้ในเวลาที่มันนานพอนะครับอสังหาริมทรัพย์ผมมองว่ามันเป็นการลงทุนที่หนึ่งคือใช้พลังทวีได้ซึ่งคนรวยทุกคนใช้พลังทวีหรือ leverage หรือกู้เงินอยู่แล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งคืออสังหาราคามีเทรนด์ที่เติบโตขึ้นนะกันเติบโตขึ้นตลอดนะครับไม่ค่อยผันผวนรวมถึงค่าเช่าก็เติบโตขึ้นนะครับดังนั้นถ้าเราบริหาร cash flow กับ cost ดีๆเนี่ย ยังไงเนี่ยเราถืออสังหาได้นานยิ่งถือได้นานความเสี่ยงก็ต่ำ
อืม
แต่คนที่จะเจ๊งอสังหาคือบางครั้งอาจจะถือได้ไม่นานแบบร้อนนะครับต้องรีบขาย cash flow ไม่ได้อะไรเงี้ยอาจจะวางแผนนี้ก็ต้องถูกบังคับขายแต่ถ้าเขาต้องถือได้นาน10 ปียังไงก็โอกาสขาดทุนนี่ไม่ค่อยมีนะที่ผมเห็น
นั่นคือจุดเริ่มต้นที่กระโดดมาบอกว่าร้านแรกมันมาจากอสังหาที่ไปเห็นอสังหามาก็เพราะว่าไปดูมาว่าสิ่งที่พี่คิมเรียนมาใช่ไหมคอมพิวเตอร์มันเปลี่ยนไปเร็ว
ใช่ ใช่
ซึ่งมันไม่เหมือนหลายคนนะหลายคนบอกว่าโอ้โหนี่แหละสิ่งที่เปลี่ยนเร็วเป็นโอกาสมันแล้วแต่มุมมองเราจริงๆแต่พี่คิมมองว่าโอ้ขอหาอะไรที่มันมั่นคงก็ไปเจออสังหาโอ้เป็นพันปียังอยู่ได้
ใช่ใช่ เออเออ
ก็เลยกระโดดมาอสังหา
ใช่ครับ
แล้วมี fail ไหม
มี fail อยู่แล้วฮะตอนนั้นก็เกิดรัฐประหารที่กรุงเทพไทยใช่ไหมแล้วภรรยาผมเนี่ยมีลูกค้าญี่ปุ่นเยอะลูกค้ารัสเซียเยอะลูกค้าออกหมดเลย
อืม
เออ
อืมตอนนั้นกู้กี่ห้อง
ทน กู้10ห้อง
กู้10ห้องกู้ 10ห้องลูกค้าออกหมด
ใช่ ออกหมดเลย
เอาหมดนี่คือเหลือศูนย์เลยอ่ะพี่
ก็คือแบบใช่ออกหมดเหลือศูนย์เลย
แล้วทำไง
นะครับก็เครียดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นน่าประมาณ30ล้าน35ล้านที่เป็นหนี้เนาะแล้วก็แบบผ่อนส่งเดือนประมาณ300,000 2-3 5 300,000ประมาณเนี้ย
ตอนนั้นอายุ
25มั้ง
โอ้ โอเคเป็นหนี้อยู่ 30กว่าล้าน
25 เออ ใช่ใช่นะครับแล้วก็รู้สึกว่าเอาไงดีวะ
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยต้องถามตัวเองว่าถ้าเราเป็นหนี้1ล้านเนี่ยเราจะทำยังไงเราอาจจะ ขยันมากขึ้นได้อาจจะแบบว่าควงกะนะครับสมัยจะมี
อืม
foodpanda Grab นะฮะ LINE MAN วิ่งรอบเลยกูเป้เต็มไปหมดเป้เต็มตัวพอขยันสู้ได้
อืม อืมอืมอืม
แต่พอเป็นเงินหลักหลายสิบล้านเนี่ยเราก็รู้เลยว่าขยันอย่างเดียวไม่ช่วยอะไร
โอเค
มันเป็นสิ่งที่เรา break through ว่าเฮ้ยความขยันไม่ช่วยนะเราต้องคิดใหม่ทำใหม่นะครับตอนนั้นก็เลยไปเปิดบริษัทกับเพื่อนทำบริษัทนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เพื่อหาคนมาเช่าก็เราคิดง่ายๆว่าก็เพราะมันไม่มีคนเช่าไงเราถึงเดือดร้อนถ้ามีคนเช่าล่ะก็ดังได้ถูกไหมฮะแล้วก็เลยใช้ความที่เป็น คอมของเราเนี่ยทำพวก Airbnb Booking Agoda ทำเว็บไซต์ Facebook ยิง ad โพสต์ตามเว็บบอร์ดอย่างเงี้ยมันก็พอได้ลูกค้าคนไทยมานะครับเป็นรายวันบ้างราย short term บ้างมันก็พอแบบมีค่าเช่ามาจ่ายแต่พอเราผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เริ่มมีรายเดือนเข้ามาพอ
อืม
fill จนเต็มแล้วก็จะอยู่ได้ละสบายแล้วครับ
อืมดังนั้นจุดเริ่มต้นของการเป็นนายหน้าอสังหาของพี่คิมก็คือเอามาเช่าห้องตัวเองนี่แหละ
ใช่ก็เปิดบริษัทนายหน้าอสังหาเพื่อจะมาหาลูกค้าให้กับเพื่อนๆของเราด้วยเพราะเราก็ไปกับแก๊งๆใช่ไหม
อืม
แล้วก็มีเพื่อนหลายคน
อยากให้พี่คิมให้มุมมองตรงนี้ได้ไหมกับเพื่อนๆหลายๆคน
อืม อืม
อย่างผมเชื่อว่า คนที่เป็นอาจจะระดับเศรษฐี100 ล้านหรือพันล้านเนี่ย
อืม
มันคงมีบางคนแหละที่ทำธุรกิจแรกมาแล้วก็ไปถึงตรงนั้นได้เลยแต่หลายคนที่เราเคยได้ยินมาก็เปลี่ยนธุรกิจมาแล้วหลายหลายอย่าง
อืม อืม อืมอืม
บางคนทำอันนี้เจ๊งทำอันนี้รุ่งแล้วปิดแล้วไปทำอย่างอื่นแล้วมันรุ่งกว่า
ครับ อ่า
ในฐานะที่พี่คิมก็เป็นคนที่ทำแล้วมันรุ่งให้เป็นมุมมองหรือไอเดียกับพวกเขาได้ไหมถ้าวันนี้เขาทำธุรกิจบางอย่างอยู่รู้สึกมันถึงเพดานแล้ว
อ่า อืม
แล้วทำให้ตายยังไงก็ไม่ได้โตไปกว่านี้
อืม
สักที
อืมอืมอันนี้ผมเห็นใจนะผมเข้าใจด้วยแล้วเราก็ข้อดีของผมเนี่ยผมก็แบบพอทำมันหลายอย่างแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างมันมีเส้นทางของมัน
เออ อืม
การเลือกอะสำคัญมากที่สุดนะครับบางธุรกิจเนี่ย ทำให้สุดแค่ไหนมันก็ได้เท่านั้นมันต้องเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนโมเดลสมมติเราคิดได้ละเอาร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้เราเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่อายุเป็น100 ปีเลยนะเคยไหมก๋วยเตี๋ยวเรือร้อยปีอะไรเงี้ยมันจะมีแบบว่า
100 ปีจริงป่ะพี่มันเขียน100 ปีเปล่า
อ้าวไม่รู้แต่ก็คงเก่าละคงเก่าประมาณนึงแต่ถามเฮ้ยถ้ามัน100 ปีแล้วทำไมไม่รวยวะอ่ะเราคิดเล่นๆเพราะธุรกิจบางธุรกิจอ่ะมันจะมีเพดานของมัน
อ่ะ ครับ
ถูกไหมฮะจนกว่าเขาจะเปลี่ยนโครงสร้างเปลี่ยนโมเดลธุรกิจเป็นแบบแฟรนไชส์หรือเป็นอะไรก็ตามที่ไม่เหมือนเดิม
อืม
องค์ความรู้เดิมๆหรือวิธีการเดิมๆอาจใช้ไม่ได้เลย เมื่อก่อนเราคนชอบรสฝีมือเราในการทำก๋วยเตี๋ยวเราก็โตในหมู่บ้านในตำบลเราแต่พอ
อืม อืม
แบบเราไปไม่ได้ก็ลูกเมียเท่านี้เปิด2สาขาเต็มละไปไม่ได้ละถูกไหมครับมันก็เลยก็ได้ประมาณหนึ่งรวมถึงอาจจะเป็น
อืม
margin ที่ต่ำด้วย พอ margin ต่ำเนี่ยสเกลไม่ได้อยู่แล้วนะครับมันธุรกิจบางหลายธุรกิจเลยเนี่ย
อืม
มันจะมีกับดักอยู่ที่แบบไปแล้วจะชนเพดาน
อ่ะ
เรารู้หรือเปล่าว่าธุรกิจเรามันไปต่อไม่ได้
มันถึงเพดานแล้ว
ใช่ไปต่อไม่ได้
คือ ผมชอบอันนี้มันเหมือนสมมุติว่าถ้าเราอยู่ประถมอย่างเงี้ย
อืม
มันจะมีครูเดินมาบอกเราว่าถึงเวลาแล้วที่เธอต้องขึ้นมัธยม
เออ
หรือตอนที่จบมัธยมมันจะมีครูเดินมาบอกว่าถึงเวลาแล้วที่เธอต้องขึ้นมหาลัยแต่พอทำธุรกิจอะมันไม่มีใครมาบอก
ครับ อืม
เราต้องใช้คำว่าอะไรดีตื่นรู้ด้วยตัวเอง เอออย่างนี้ไหม
ใช่ว่าเป้าหมายก็สำคัญแต่ว่าการเจอเพื่อนก็สำคัญ
อืม
การเจอเพื่อนนอกอุตสาหกรรมก็สำคัญผมคิดว่าอย่างนั้นนะอย่างแรกเขาบอกว่าเป้าหมายคืออะไรทำไปเพื่ออะไรนะบางคนอาจจะพอใจแค่1ล้านก็ได้10 ล้านก็มันไม่ผิดอะไรนะครับแต่ถ้าจะไปต่อเนี่ยวิธีเดิมอาจจะทำไม่ได้มันต้องเปลี่ยนโครงสร้างเปลี่ยนวิธีคิดรวมถึงเพิ่ม
อ๋อถูกถูกถูก อืม อืม
margin ด้วยนะครับถ้าไม่เพิ่ม margin เนี่ยไปต่อยากมากมันจะมีหลาย เขาเรียกว่าหลายดัชนีชี้วัดว่าที่เรา ไปต่อได้ไหมหรือว่าธุรกิจเราตันเนี่ยอันนี้ต้องไปลงตารางดูให้ดี
อืม อืมเพียงแค่วันนี้
อืม
คุณต้องรู้ตัวก่อนว่าต้องกลับไปสำรวจตัวเองดูว่ามันถึงเพดานหรือยังมันถึงจุดที่มันเป็นทางตันหรือยังต้องตอบตัวเองตรงนั้นให้ได้ก่อนถูกไหม
อืม ใช่ใช่ ใช่อย่างผมเนี่ยผมเองก็จะ ข้อดีของผมคือเราเริ่มรู้จักเองว่าเราอยากได้ไปมาไหน รับอะไรได้เสียอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็จะมีภาพแล้วแล้วธุรกิจไหนที่เหมาะกับเราแล้วไปต่อได้ขยายได้โดยที่แบบความเสี่ยงเรายังต่ำนะ
อืม
และยังมีอิสระยังมีไลฟ์สไตล์ที่เราชอบอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่านี่สำคัญนะไม่ใช่ทุกคนจะต้องแบบทำจากตลาดหลักทรัพย์อย่างเดียวทุกคนจะต้องแบบว่าไปสุดยอดพันล้านอย่างเดียวมันมีจุดสมดุลของตัวเองเพราะด้านชีวิตมีหลายด้าน
อืม อืม
ผมรู้สึกว่าคนที่ทำรวยสุดๆอ่ะมันก็ต้องแลกอ่ะไม่มีใครไม่แลกเนาะเนาะคนจะไปพันล้านต้องแลกอะไรบางอย่างอาจจะเป็นสุขภาพเป็นเรื่องของเวลาให้กับครอบครัวเงี้ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับนั้นลองหา
อืมใช่
balance ของตัวเองส่วนตัวผมตัวที่ทำที่จะมองว่ามันโตได้ไกลแค่ไหน ลองเป็นเหมือนแนวคิดนะครับตอนนี้ผมเคยเทรดผมเคยเทรดทองคำเทรดก็ไม่เยอะมันแสนสองแสนก็ลองเล่นดูนะครับแต่วันนั้นเห็นว่านอนไม่หลับ
อืม
แล้วถามตัวเองว่า ขนาดเทรดแค่แบบแสนสองแสนน่ะเรายังนอนไม่หลับเลย
อืม
แล้วถ้าเราจะกล้าลง10ล้าน100ล้านไหม
อ๋อก็เลยรู้ว่าตัวเองไม่ใช่สายนั้นอย่างงี้ป่ะ
ใช่แล้วรู้ด้วยว่าถ้าผมไม่กล้าลง100ล้านเพราะผมก็โตไม่ได้
โอเค
เข้าใจไหมเขาหมายคือว่าเราเห็นว่าเราโตไม่ได้แน่หรือเปล่าในสายงานนี้
แต่ผม
ถ้าไม่กล้าลง100ล้านอะจะโตไง100,000มันไม่รวยอยู่แล้ว
อ่ะ 100,000ยังไม่กล้ายังนอนไม่หลับเลยใช่ไหม
ถ้ามี10ล้านกล้าลงไหม
อ่ะสมมติพี่คิมเป็นอยู่ๆวันนี้เป็นเศรษฐีพันล้านเป็นเซียนหุ้นพันล้าน
อืม อืม
แล้วกล้าลงไหม100 ล้านแล้วบอกว่า100
อืม
ล้านมันอาจจะศูนย์ก็ได้นะอาจจะนอนไม่หลับกว่านี้อีกถูกป่ะ
อืม ใช่ใช่มันก็แปลว่าเราอาจโตทางนี้ไม่ได้ไง
เออเออ
เพราะจิตใจเราไม่ได้แต่ว่าทางอื่นมันอาจจะดีกว่าอย่างอสังหาครับผมคิดว่าผมชอบเนี่ยคือมันทำสะสมได้
อืม แต่ผม
อสังหาริมทรัพย์เนี่ยทำ1กับทำ10ไม่ค่อยต่างกัน
อืม เป็นความสบายใจของส่วนตัวด้วยผมว่า
อ่า ด้วยแล้วก็การบริหารด้วยอสังหามันบริหารอย่างง่ายไงเราผมมี10ห้องเนี่ยผมก็มีคนดูแลเอเจนซี่ดูแลให้ก็ง่าย
ผมอาจจะเสริมว่าคำว่าง่ายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าผมว่าการลงทุนที่เสี่ยงน้อยที่สุดคือการลงทุนกับสิ่งที่เรารู้และเข้าใจมันจริงๆ
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมเช่นถ้าพี่คิมเข้าใจกลไกของทองเศรษฐกิจทั่วโลกจริงๆพี่คิมก็อาจจะสบายใจตรงนั้นเหมือนผมก็จะไม่สบายใจกับอสังหาเพราะผมไม่มีความรู้คุณพอนึกภาพออกนะประเด็นคือคุณแค่ต้องตอบตัวเองให้ได้อย่าใช้คำว่าอะไรอย่าทำไปวันๆโดยที่ไม่ได้มีคำตอบเลยว่าที่ทำอยู่ทุกวันนี้เป้าหมายมันคืออะไรหรือยังไม่รู้เลยว่าตัวเองอยู่ในเพดานเพราะเขาบอกว่ากฎข้อแรกในการจะแหกคุกได้ก็คือต้องรู้ตัวก่อนว่าเราอยู่ในคุก
อืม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  อืมอืม ใช่ใช่ อืมอืม อืม เออใช่ใช่ใช่
มันเป็นอย่างนั้นและนี่ก็คือล้านแรกของพี่คิม
ครับผม
นะผมว่าชัดเจนครบถ้วนจริงๆเมื่อกี้ก่อนเข้ากล้องคุยกับพี่คิมไปด้วยว่าพี่คิมอยากจะเล่าแบบเด็กรุ่นใหม่วันนี้มาถามพี่คิมอยากรวย
อ่า
ทำอะไรดีซึ่งมันไม่ใช่คอนเซปต์ของช่องนี้นะครับดังนั้นอีกคลิปหนึ่งเราจะไปคุยกับพี่คิมนะในช่องนพพงศธรนี่แหละในหัวข้อว่าเด็กรุ่นใหม่บอกว่าวันนี้อยากรวยอยากทำธุรกิจหรืออยากทำอะไรก็ได้พี่คิมแนะนำอะไรกับเขานะครับไปติดตามในช่องนั้นกันได้นะฮะแล้วก็อย่าลืมติดตามพี่คิมช่องไหนบ้างพี่คิมฝากผลงานหน่อย
ครับผม ช่อง Kim Property Live แล้วก็ช่อง Property Expert Live ครับ
ตอนนี้มี2ช่องแล้วนะครับสำหรับพี่คิมแล้วก็อย่าลืมไปติดตามพี่คิม
งอกมาแล้ว ครับผม
ไปฟังกันต่อได้วันนี้ฟังเสร็จโอ้โหอยากรู้เรื่องอสังหาต่อไปฟังพี่คิมต่อนะครับแล้วตอนนี้ก็อย่าลืมติดตามช่องลับตังกันไปด้วยจะได้รู้เรื่องลับๆเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเงินเงินทองทองกับหลายๆคนที่เราจะมาสัมภาษณ์ให้ฟังกันนะครับอย่าลืมติดตามกันไว้
ครับผม
Subscribe แล้วก็วันนี้ตกผลึกได้ข้อคิดอยากฝากคำถามอะไรพี่คิมอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับทุกคนแล้ววันนี้ผมกับพี่คิมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ